สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนพี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อใจดี สิพาไปตามแนวทาง รัฐบาลไทยได้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยของพ่อใจดีอันนี้เป็นสูตรล่างชุดล่างได้อพี่น้องเด้อสูตรล่างชุดล่างพี่น้องเนาะเดี๋ยวพ่อใจดีสิไปใส่ วันที่ สะก่อนพี่น้องนะครับเนาะเดี๋ยวคอยไปติดตามแนวทางตัวเลขกันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะพี่น้องวัน ที่16เนาะ วันที่16สิงหา วัน ที่16พี่น้องสคพี่น้องสิงหา2567พี่น้อง รัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะ รัฐบาลไทย รัฐไทย พ่อใจดีพี่น้อง นะครับ สูตรล่าง นะพี่น้อง สูตรล่าง สูตรล่างเด้อพี่น้องเด้อสูตรล่างนะครับ อันนี้เป็นสูตรล่างพี่น้อง หัวสัวเสือจะมาหางสั่นคักแท้ สูตรล่าง นะครับ วิ่งก็วิ่งล่างพี่น้องวิ่งล่างอย่างเดียวเด้อ วิ่งล่าง วิ่งล่างพี่น้องนะครับ วิ่งล่าง2กับ1พี่น้องนะวิ่งล่าง2กับ1พี่น้องนะครับ วิ่งล่าง2กับ1เดี๋ยวพ่อใจดีสิจับคู่ให้พี่น้องอันนี้ก็ลองเบิ่งสูตรซื่อๆพี่น้องลองเบิ่งสูตรได้พี่น้องเด้อสูตรนี่เป็นจังไดพี่น้องนะครับลองดูสูตรพี่น้องนะครับ ว่าสูตรพ่อใจดีสูตรนี้นะครับ สิเป็นแบบใดพี่น้องสูตรนี้สิเข้าบ่สิเดินดีบ่พี่น้องนะครับเนาะ หรือจังใดพี่น้อง กะให้พี่น้อง เอาไปพิจารณากันไปเบิ่งไปแย่งไปชมกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแนวทางพ่อใจดี สูตรล่างสิแม่นบ่สิคมบ่เนาะพี่น้องเนาะ หรือจังใดให้พี่น้องเอาไปพิจารณากัน ถ้าบ่มั่นใจก็จะฟ้าวลงทุนพี่น้องนะครับ ถ้าบ่มั่นใจก็จะฟ้าวลงทุนพี่น้องนะครับ อย่าฟ้าวลงทุนเอาเบิ่งไว้เป็นแนวทางก่อนก็ได้พี่น้องเนาะ อันนี้เป็นคลิปแรกสูตรแรกเอามาลงพี่น้องทั้งบนทั้งล่างบนเป็นบนล่างเป็นล่างพี่น้องถ้าขึ้นบนกับบ่เป็นหยังลงล่างกับบ่เป็นหยังพี่น้องก็ถือว่าเขาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องมาเบิ่งกันจับคู่พี่น้อง จับคู่นะครับพี่น้อง2 2 5 2 6 2 8พี่น้องนะครับนี่คือสูตรล่างพี่น้องนี่นะสูตรล่าง เนาะพี่น้องนี่คือสูตรล่างพี่น้องนะครับ25 26 28พี่น้องนะครับ มาเบิ่งอีกชุดหนึ่งพี่น้อง มาเบิ่งอีกชุดหนึ่งเด้อ ได้จับคู่ให้พี่น้องนะครับ15 16พี่น้อง17นี่คือสูตรล่างคมบ่คมแม่นบ่แม่น ให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งก็แล้วกันพี่น้องนะครับว่าแนวทางพ่อใจดีสิคมบ่น้องสิแม่นบ่สิแม่นยำบ่ถ้าแม่นยำก็สิเอาไปสู่ต่อไปพี่น้องนะครับ ถ้าบ่แม่น จังใดพ่อใจดีก็สิโละหาวิธีใหม่อีกเทื่อนึงพี่น้องนะครับ เอาจนให้มันได้พี่น้อง เอาจนให้มันได้บ่อยากให้พี่ให้น้องผิดหวังและเสียใจพี่น้องนะครับ บ่อยากให้พี่น้องผิดหวังและเสียใจนะครับ พ่อใจดีก็พยายามที่สุดพี่น้อง พยายามหาสิ่งดีๆมาฝากพี่ตอนน้องให้ได้เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยครับแนวทางพ่อใจดีพี่น้องนะครับ วันที่16สิงหาพี่น้อง นะครับวันที่16สิงหา2567พี่น้อง รัฐบาลไทย พ่อใจดีพี่น้องนะครับ อันนี้ก็คือสูตรล่างพี่น้องสูตรล่างอย่างเดียวได้พี่น้องเด้อ อันนี้สูตรล่างอย่างเดียวพี่น้องบ่เป็นสูตรบนนะครับนะอันนี้เป็นสูตรล่างนะครับ อันนี้เอาไว้ให้พี่น้องไปเบิ่งไปพิจารณา นะครับว่าแนวทางพ่อใจดีสูตรล่างสิมาดีบ่หรือบ่ดีสูตรนี้ดีบ่หรือบ่ดีพี่น้อง นะครับเอาไปพิจารณากันเอาไปเบิ่งกันพี่น้องนะครับ จะเฝ้าลงทุนเอาไว้เบิ่งก่อนก็ได้ที่จังใดพี่น้องถ้ามัน เข้ามาหรือว่า จังใดกะค่อยพิจารณากันอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ ตามนั้นได้อพี่น้องเด้อ วันที่16สิงหา2567รัฐบาลไทยพ่อใจดีพี่น้องรัฐบาลไทยพ่อใจดีสูตรล่างวิ่งล่างพี่น้องวิ่งล่างเด้อพี่น้องเด้อ2กับ1พี่น้องวิ่งล่าง2กับ1พี่น้อง จับคู่ให้25 26 28พี่น้องนะครับ15 16 17นะพี่น้องนะครับ15 16 17พี่น้อง แต่บ่ฟันให้เทื่อพี่น้องสิไปฟันโค้งสุดท้ายให้พี่ให้น้องนะครับพ่อใจดีสิฟันโค้งสุดท้ายทั้งบนทั้งล่างให้พี่ให้น้องนะครับเนาะ ใช่พี่น้อง ได้พิจารณากันแน่นอนพี่น้อง พี่น้องครับแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นพยานหลักฐานพี่น้องเอาไว้พิจารณากันงวดต่อไปพี่น้องนะครับแคปหน้าจอแล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีนำแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องพี่น้องสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีเท่านี้แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับ